กูมาเลื่อนเหลือปิ่มมาก
เขามาขับรถหนีไป เดี๋ยวคนที่ไม่ใส่ชุดแก๊งเกี่ยวหรอวะ อันนี้คืออันนี้คือเกี่ยวดิใช่ป่ะคนที่ไม่ใส่ชุดแก๊งอ่ะ เกี่ยวด้วยใช่ป่ะคนที่ไม่ใส่ชุดแก๊งอ่ะ
อ้าวมันกิจกรรมไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ซีเล่นข้างบนดิเพื่อน
เห็นนั่งรถมาด้วยกันไงประเด็นอะ มาไม่นี่มากว้างๆมา มากว้างๆมา กิจกรรมเลยวะ ไม่แต่ผมงงว่ากิจกรรมทำไมไม่ล่าทำไมไม่ล่าแก๊งที่อันนี้วะทำไมมามาต่อยเออ
มาต่อยก่อน
ไม่แล้วทำไมอ่ะแล้วแล้วแล้วอยู่แก๊งนั้นไม่ใช่เหรอครับ ก็ก็ล่ามันก็ไม่ผิดครับ ไม่ทำไมคุณหัวร้อนนะมันกิจกรรมไม่ใช่เหรอ
ใครหัวร้อนก่อน
คุณไหวเปล่า
พี่พี่พี่เขาห้ามใช้อาวุธนะ
ห้ามใช้อาวุธนะครับ
ไม่อ้าว ห้ามใช้ไม่ใช่เหรอ ไม่คุณเป็นไรเปล่า คุณเป็นไรเปล่า
เพิ่งมาเพิ่งมาครับเพิ่งมาครับ
ไม่ตั้งแต่คนนั้นแล้วคุณเป็นไรไหม
ไม่ผมผมนี่นะผมผมเพิ่งเข้ามาครับโทษทีโทษที
โอเคโอเคห้ามใช้ไม้นะ
ใช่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 ครับ
อันนี้ขอโทษแทนพี่
โทษครับโทษครับ
ไม่ไม่
เอ้ย
ออกเขาไม่ทัน
ไปไป
โอเคโอเค
ไม่รับขึ้นรับขึ้นรับขึ้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
สบายสบาย
ขอโทษนะครับขอโทษ
อุ้มไม่ได้เหรอห้ามอุ้มเหรอ
โทษนะครับ
อุ้มเพื่อนอ่ะนะไม่ได้ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอเดี๋ยวให้หมออุ้มกันนะครับ
อุ้มไม่ได้ครับ
อุ้มไม่ได้เดี๋ยวหมอ
ให้หมอ
ชุบเลยหมอชุบเลยเดี๋ยวหมอชุบเลย
ไม่บอกต้องไปนอนโรงพยาบาลดีๆเลยไม่ชัวร์
ไม่แต่ประชาชนคนเมื่อกี้ผมผมสงสัยนะเมื่อกี้ผมบอกก่อน
ประชาชนเขาห้ามไม่ใช่เหรอ
เนี่ยผมสงสัยนะผมบอกก่อน
สงสัยเรื่องอะไรคะ
ไม่คือคือคุณจะล่ากิจกรรมคุกกี้คูดใช่ไหมแล้วคุณมาต่อยพวกผมทำไมอ่ะ
อ่ะเราก็ปกป้องคุกกี้คุณไม่ได้เหรอคะ
เขาไม่ใช่ประชาชนจากแก๊งด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรครับเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า ขึ้นรถมาคันด้วยกันด้วย
เสียงนี่
คุณม้ามีรถกลับเปล่าอ่ะ นี่ไงเนี่ยเจเตอร์เจเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณม้าขึ้นเจเตอร์
เจเตอร์เจเตอร์เจเตอร์
คุณม้าคุณม้าเจเตอร์คุณม้าเจเตอร์
อันนี้คืออะไรอะพี่
กระหล่ำไปไหนอ่ะ
ว่าว่าจะล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดบอกนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก๊งเทาต่อเลยเดี๋ยวเอาแก๊งเทาเลย ต่อยเล่นๆเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันมีคนมาช่วยคัดขึ้นรถคันเดียวกันด้วย
อ๋อก็คือตัวตัวมันไปแล้ว
ใช่ตัวตัวใช่ใช่ผู้หญิงผู้หญิงปกป้องไอ้คนคุกกี้กูดอะไม่ได้ใส่ชุดแก๊งด้วย บอกประชาชน
อย่างงี้ไงอ่ะ
มันรถอะไรอ่ะรถที่
รถรถปุ๊กปิ๊กครับปุ๊กปิ๊กคันขึ้นรถคันเดียวกันกับแก๊งสีเทาๆด้วย
ไม่ได้ดีเนี่ย
นั่นน่ะดี
เดี๋ยวผมมีรูปด้วยคนที่ใช้อาวุธอะไม่ต้องห่วง
อืมแล้ว
ใช้อาวุธด้วยเหรอ
ใช่ เออแม่งเอาอาวุธมาทุบพี่ตั๊ดเลยอ่ะ
เกิน
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นกับนี้ต่อเลย
รู้นะไอ้เหี้ย
รักษาไหมลำเดี๋ยวไป
สนามบินเหรอ
เดี๋ยวรอรอรอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ
เขาอยู่สนามบินนี่
แล้วเมื่อกี้ร้อนด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้ร้อนใส่ด้วย
ผมฉุนเลี้ยฉุนเลี้ย
ไม่เขาอะร้อนใส่นี่ด้วย
เนี่ยที่เขาลง
เห็นไหมผู้หญิงฉุน
รู้หมดนะ แต่ไปอ่ะไม่เห็นมีใครสักคน จริงแบบไปอ่ะคือไปอ่ะไปถึงแล้วแบบแป๊บเดียวนะไม่ถึงนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกัน
โอเคก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสครับก็บอกบอกดีๆก็ได้แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือช็อตเมื่อกี้คือคน
เย็นๆ
คน
อย่าทำร้ายนะครับขอลงคุย
คือก่อนหน้านี้คุณหัวแดงอ่ะที่เดิน
ใช่ผม
พูดอ่ะสงสัยอ่ะ
ครับ
แล้วถามว่ามาใส่อารมณ์กับเราอ่ะ
ผมผมพูดใส่ตรงตรงไหนเหรอครับ
ไม่สิ
ไม่ไม่ผมถามก่อน
เมื่อกี้อ่ะสงสัยอ่ะถ้าสงสัยอ่ะคุยกับเราดีๆอ่ะเราก็ไม่ใช่รู้เห็นว่ามันเป็นกิจกรรม
แต่แต่แต่ก่อนไม่ไม่คุณครับ แต่แต่ก่อน
เลยนะ
แต่แต่ก่อนหน้านี้คุณมาคนมาต่อยผมนะครับ
เราเราใส่
ไม่คุณฟังความคิดคนอื่นด้วยคุณ
ไม่คุณเมื่อกี้ที่คุณพูดคุณก็ไม่ได้ฟังความคิดคนอื่นเลยเหมือนกัน
โอ้โหคุณมาเดินมาใส่เลยนะครับคุณคุณใจเย็นก่อน ไม่คุณมาถึงมามาบึ๊บบึ๊บบึ๊บบับตัมเบ้ใส่เลยอะผมงง
ใช่
เอาเป็นเอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันเนาะเราก็ไม่รู้กันถ้างั้นก็ถือว่าตอนนี้รู้แล้วเนาะก็ เริ่มกิจกรรมกันก็ได้เนาะ
ไปไปเลย
ไปไปกันนะไป
พี่รถว่างคันนึง
หรือว่ามันมันใช้อาวุธไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
พี่เขาเพิ่งมาพี่
อันนั้นอันนั้นเขาเพิ่งมาครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ
ลีอาลีอาขึ้นขึ้นเดี๋ยวพี่รอ
โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหม
ไปด้วยพี่รอรถมินิคันเขียว
ไม่ได้ไม่ได้
งงเลยอะ อะไรวะเนี่ยงงเลยอะ งงเลยอะไอ้เหี้ย ยังคาใจละ
เขาศูนย์เขาศูนย์ดูแล้วเขาศูนย์อ่ะ
เออ
ง้างไม้มาแต่ไกลเลย
รู้กันกูมาละ ไม่แต่แต่งงว่าเขาไม่เห็นซ้ายบนเหรอเขาไม่เห็นซ้ายบนเหรอว่ามันขึ้นว่ากิจกรรมคุกกี้กู๊ด
รถล้อกากระเป๋าไอ้เหี้ย
มามาถึงไม่แต่ผู้หญิงคนนั้นมาถึงมาบึ้มบั้มซัมเบ้ใส่แล้วมาปั๊บตบตับใส่แล้วงงเลย
เลื่อนได้ป่ะพี่พลาไปก็ไม่ได้